โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสี่สิบ หมู่ที่ เก้า ตำบลรอบเมือง อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด มีเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหก ไร่ จัดตั้งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เดิมชื่อ โรงเรียนหนองพอกวิทยา ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปัจจุบัน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเจ็ด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ผ่านการประเมินและรับรองมาตรฐานการประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชนรอบ สาม เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนในฝัน โรงเรียนวิถีพุทธ เป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียนรักการอ่าน เข้าร่วมโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล และได้รับรางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือ โอ เบก คิว เอ เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย ภายใต้การบริหารงานแบบมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย มุ่งจัดการศึกษาเพื่อให้เป็นไปตามหลักสูตร ทั้งการจัดการเรียนรู้ กิจกรรมเสริมหลักสูตร และกิจกรรมโครงการต่างๆ เพื่อให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ที่ว่า พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพระดับมาตรฐานสากล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งได้กำหนดเป็นพันธกิจและจุดมุ่งหมายในการจัดการศึกษา โดยมีเป้าหมายให้นักเรียน มีคุณลักษณะเป็นเลิศวิชาการ สื่อสารสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิดผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมโลก โดยปลูกฝังหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในทุกระดับ ทั้งการวางแผนงานบริหารโรงเรียน การพัฒนาบุคลากร การจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียน การดูแลอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อม การจัดแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน การสร้างฐานการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนได้ต่อยอดความสำเร็จโดยวิธีคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งนี้มีการเชื่อมโยงเครือข่ายการเรียนรู้ทั้งหน่วยงานภายในและภายนอกอย่างต่อเนื่อง ซึ่งกระบวนการดำเนินงานทั้งหมดของโรงเรียน ได้พัฒนารูปแบบ Phokwit Model ในการขับเคลื่อนกระบวนการทำงานขององค์กร ในด้านการบริหารจัดการระบบคุณภาพ โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน คำนึงถึงความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยมีกระบวนการดำเนินงานดังต่อไปนี้ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นวางแผน P H O K พอก ประกอบด้วย การศึกษาปัญหา สภาพแวดล้อมบริบท วิเคราะห์สภาพปัญหาที่พบในปีการศึกษาที่ผ่านมา ประเมินความจำเป็น ความต้องการของสถานศึกษา ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มาตั้งสมมุติฐาน เพื่อคาดการณ์ความเป็นไปได้ ก่อนดำเนินการพัฒนา แล้วกำหนดวัตถุประสงค์และขอบเขตของการพัฒนา บนพื้นฐานขององค์ความรู้ที่ได้จากการสังเคราะห์ การจัดระบบข้อมูล และการออกแบบนวัตกรรม หรือวิธีการพัฒนา ขั้นที่สอง การปฏิบัติการและตรวจสอบ W ประกอบด้วย การลงมือปฏิบัติตามวิธีการที่ได้กำหนดไว้ในขั้นวางแผน และตรวจสอบพร้อมกับประเมินผลการปฏิบัติการ ขั้นที่สาม ขั้นสรุปและขยายผล ไอ ที ประกอบด้วย การบูรณาการเชื่อมโยงองค์ความรู้ที่ได้จากการปฏิบัติการ และขยายผลองค์ความรู้สู่ผู้รับบริการและชุมชน ซึ่งการดำเนินงานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการบริหารโรงเรียน การจัดการเรียนการสอน การเชื่อมโยงกับชุมชน โรงเรียนได้ตระหนักถึงความงอกงามของผู้เรียนแบบพหุปัญญา คือความหลากหลายในการเรียนรู้ ความสนใจที่หลากหลาย โดยใช้เทคโนโลยีมาสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน และการจัดการข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบ คำนึงถึงหลักธรรมาภิบาล และการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย พัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้หลากหลายและใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปรับปรุงพัฒนางานจากการปฏิบัติจริง ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการยอมรับจากชุมชน และหน่วยงานต้นสังกัดทั้งในระดับชุมชนและระดับชาติ จนในรอบปีที่ผ่านมาได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ ได้รับคัดเลือกเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาจากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลเหรียญทอง หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับภูมิภาค จากครุสภา ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง ระดับชาติ ตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบ และรับมอบป้ายศูนย์เสมารักษ์อำเภอ ศูนย์เสมารักษ์สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเจ็ด ผู้อำนวยการเฉลิมชัยหรสิทธิ์ได้รับรางวัลเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ดครั้งที่เก้า ได้รับรางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมขนาดกลาง ด้านการบริหารจัดการ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจากสพทประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับโล่รางวัลเพื่อเชิดชูเกียรติเป็นศิษย์เก่าดีเด่น สาขาศิลปวัฒนธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับหนึ่ง กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice สำหรับผู้บริหาร ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเจ็ด เข้าประกวดแข่งขันกิจกรรมการเรียนรู้ภายใต้โครงการ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ได้รับรางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง ตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นายธีรพัฒน์ศรีสุไลได้รับรางวัลชมเชยในการคัดเลือกนักเรียนนักศึกษา และสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากกระทรวงศึกษาธิการ นาตะมวยไทยรุ่นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันนาตะมวยไทยอีซูซุรอบภูมิภาค และเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในระดับประเทศ โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย ขอเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสังคม ด้วยการพัฒนาเยาวชนของชาติ ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมเสริมหลักสูตร ทั้งนี้เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพ เป็นไปตามวิสัยทัศน์ที่กำหนด และสามารถดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข